สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมือใหม่หัดปลูกต้นทุเรียนทุกๆท่าน คลิปนี้ก็จะพาทุกๆคนมาดูวิธีการปลูกต้นทุเรียนเล็กให้โตเร็วนะครับ ซึ่งสำหรับมือใหม่นะครับทุกคน วิธีการดูแลรักษาต้นทุเรียนเล็กตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับ การให้ปุ๋ยให้ฝุ่นนะครับทุกคนว่าเราควรให้ปุ๋ยให้ฝุ่นตั้งแต่ช่วงไหนนะครับของการเริ่มปลูกต้นทุเรียน อ่าเรามาดูนะครับทุกคน อย่างต้นนี้นะครับ ที่ผมทำการเริ่มปลูกก็จะเป็นต้นพันธุ์ทุเรียนเนาะจะเป็นต้นพันธุ์มูซังคิงนะครับ ต้นพันธุ์ทุเรียนเล็กนะครับทุกคนทำการปลูก ซึ่งการดูแลรักษานะครับ ในช่วงแรกๆสำหรับมือใหม่นะครับทุกคนที่ต้องการอยากจะให้ต้นทุเรียนเล็กของเราโตเร็วนะครับทุกคน ก็คือ ขั้นตอนแรกเลย เราต้องเลือกต้นพันธุ์ที่ดีมาปลูกนะครับทุกคน อย่างต้นนี้นะครับ ใบเขียวกิ่งก้านนะครับทุกคนสมบูรณ์ ที่ผมนำมาปลูกนะครับทุกคน และในเมื่อเราปลูกไว้นะครับ วิธีการให้ปุ๋ยนะครับทุกคน เราก็ปลูกเนาะขั้นตอนแรกนะครับทุกคนในช่วงแรก ๆ ให้ทุกคนปลูกแล้วก็ให้น้ำนะครับทุกคนเรายัง ไม่ทำการให้ปุ๋ยนะครับทุกคนรอให้ต้นทุเรียนของเราแตกยอดก่อนนะครับ จึงทำการให้ปุ๋ยแล้วก็ให้ฝุ่นนะครับทุกคน อย่างเช่นต้นนี้ก็จะเริ่มแตกยอดก็แสดงว่า รากเดินแล้วนะครับทุกคนเราก็ทำการ เริ่มทำการให้ปุ๋ยได้เลยนะครับ ซึ่งประมาณ สาม สัปดาห์หา หนึ่ง เดือน ก็จะเห็นนะครับจะแตกยอดแบบนี้ ถ้าหากต้นทุเรียนเล็กของเราสมบูรณ์นะครับทุกคน อย่างต้นนี้เลย ผมก็ทำการ ให้ปุ๋ยแล้วก็ให้ฝุ่นแล้วนะครับทุกคน ซึ่งหลักๆแล้วผมก็จะเน้น แบบฝุ่นอินทรีย์เป็นหลักนะครับทุกคน อย่างต้นนี้ก็มีการแตกยอดแบบนี้ ก็แสดงว่ารากเดิน ผมก็เริ่มทำการให้ฝุ่น นะครับ โดยฝุ่นที่ผมใส่ให้แก่ต้นทุเรียนเล็กก็จะเป็น ฝุ่นหมักนะครับทุกคนที่ผมทำเอง สำหรับใครที่ต้องการใส่ปุ๋ยก็สามารถใส่ได้เลยนะครับทุกคน แต่ต้องใส่ในปริมาณที่ พอดีให้แก่ต้นทุเรียนเล็ก ถ้าหากว่าต้นทุเรียนเล็กของเราเริ่มแตกยอดแบบนี้ โดยสำหรับมือใหม่ก็แนะนำถ้าจะใส่ปุ๋ยก็จะเป็นสูตรเสมอนะครับ จะเป็นสูตร สิบห้า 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 ใส่ในปริมาณที่พอดีรอบๆต้นทุเรียน แต่ว่าผมทำการใส่ฝุ่นหมักนะครับ ทำการหมักเอง อย่างเช่น เศษใบไม้นะครับ แล้วก็เถ้าถ่านที่ได้จากการเผาเศษใบไม้ต่างๆ ก็จะเป็นฝุ่นให้แก่ต้นทุเรียนดีมากนะครับทุกคน จะทำให้ต้นทุเรียนของเราโตเร็ว แล้วก็แตกยอดดีแบบนี้เลย สำหรับมือใหม่นะครับทุกคนที่เริ่มปลูกต้นทุเรียน กลองนำไปใช้นะครับทุกคนเทคนิคนะครับทุกคนวิธีนี้ดูนะครับ และในการรดน้ำ เราก็จำเป็นต้องรดน้ำสม่ำเสมอนะครับทุกคน อย่างน้อยถ้าหากในช่วงหน้าแล้งก็ สองวันต่อครั้งสำหรับต้นทุเรียนเล็กแบบนี้ นะครับทุกคน ใบก็จะเขียวแล้วก็จะแตกยอดดีแบบนี้เลยนะครับสำหรับมือใหม่หัดปลูกต้นทุเรียน ก็ฝากประมาณนี้นะครับทุกคนที่มาแบ่งปันความรู้ ใบเขียวมากๆนะครับต้นนี้ เริ่มแตกยอด ประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ